สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Hungerfishing คนเสี้ยนตกปลาอีกครั้งนะครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆนะครับ ถามผมมาว่าเขาอยากได้คันตกปลาชะโด ทั้งปลาจิบปลาป่าปลาคอกในคันเดียวกันนะครับ แล้วก็ขอเป็นยี่ห้อ Evergreen นะครับ จะเป็น Kaleido หรือ Orion ก็ได้นะครับอ่าผมต้องบอกงี้ก่อนว่าคันเบ็ดสมัยใหม่อะครับ ไม่ว่าจะเป็น Evergreen หรือ Steez หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือ Shimano Poison Ultima พวกเนี้ยครับคันเบ็ดรุ่นใหม่ๆน่ะจะทำคันซอยย่อยขึ้นนะครับซอยย่อย weight กับความยาวขึ้น เพื่อให้เหมาะสมกับงานเฉพาะทางมากขึ้นนะครับ จะไม่เหมือนสมัยก่อนที่คันเบ็ดจะมี weight ไม่เยอะนะครับ แล้วก็เน้นใช้งานได้ครอบคลุมมากกว่านะครับ แต่ทีเนี้ยญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่มีปลาชะโดตกเหมือนบ้านเรานะครับ การตกปลาเขาก็ไม่เหมือนกัน ก่อนที่นานะจะซื้อคันรุ่นไหนสักคันหนึ่งเนี่ยครับก็ลองถามพ่อค้าดูก่อนว่าคันรุ่นนี้มันเหมาะกับงานอะไรนะครับ เพราะว่ามันก็มีคันบางรุ่นที่สเปคอะดูเหมาะกับงานเรามาก แต่พอใช้จริงอ่ะมันไม่ work นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองถามพ่อค้าดูก่อนจะได้คันที่ตรงกับงานมากที่สุดนะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีคัน Evergreen อยู่รุ่นหนึ่งที่เป็นคัน All Around งานชะโดนะครับ ก็คือสามารถตีได้ทั้งปลาจิบปลาป่าปลาคอกนะครับ คันรุ่นนั้นก็คือ Evergreen Kaleido Gunslinger คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ insert รูปให้อีกทีเนาะเท้าความนิดนึง คันรุ่นนี้เป็น Kaleido gen ที่สองผมเรียก gen ที่สองละกัน เพราะว่า gen ที่หนึ่งอ่ะมันจะเป็นด้ามก๊อกเต็มนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัน Kaleido gen ที่สองนะครับ ต่อจาก Kaleido ที่มันเป็นด้ามก๊อกเต็มนะ รุ่นนี้ด้ามจะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือด้ามก๊อกกับด้ามยาง ตรงนี้เป็นยาง คันนี้ด้ามตรงนี้เป็นก๊อกนะครับ ซึ่งสองแบบนี้ต่างกันยังไง ก็คือด้ามยางจะจับถนัดมือกว่าไม่ลื่นนะครับ ส่วนด้ามก๊อกเนี่ยก็จะได้เรื่องของ sense ที่เร็วกว่าด้ามยางนะครับ ส่วนวัสดุอื่นๆ พวกชุดแต่ง พวกไกด์อะไรพวกนี้ พวก blank เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับ คันรุ่นนี้ปัจจุบันเนี่ยถ้าดูในเว็บของ Evergreen เนี่ยมันไม่ผลิตแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างหายากมากนะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดคันนี้ดีกว่าว่าทำไมผมถึงยกให้มันเป็นคัน All Around งานชะโดนะครับ เดี๋ยวผมพูดไปด้วยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีภาพ insert มาให้นะ คันรุ่นนี้คือ Evergreen Kaleido Gunslinger นะครับ รหัสก็คือ ที เค ไอ ซี ขีดหกหนึ่งศูนย์ เอช นะครับ weight สาย สิบถึงยี่สิบ ปอนด์ power ของคันคือ heavy นะ แล้วก็คันยาว หก ฟุต สิบ น้ำหนักคัน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กรัม น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ สิบจุดห้า ถึง สี่สิบสอง กรัมนะครับ โอเค งั้นเรามาพูดถึงข้อดีของคันรุ่นนี้ดีกว่าว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นคัน All Around งานชะโดนะ ข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ คันรุ่นนี้มัน weight สิบ ยี่สิบ แต่ power มันเป็น heavy นะครับ โดยปกติแล้วคันของ Evergreen เนี่ย สิบ ยี่สิบ ของ Evergreen เนี่ย power มักจะเป็น medium heavy ซึ่งคัน สิบ ยี่สิบ medium heavy เนี่ยมันจะเหมาะกับพวกคันเดียวเที่ยวทั่วเขื่อนนะครับ ก็ตีได้ทั้งปลาช่อนชะโดกระสูบปลากาย แต่อาจจะหนักไปทางพวกปลาช่อนกระสูบจะดีกว่านะครับ พอจะไปเล่นชะโดมันจะอ่อนไป แต่คันเนี้ยมันเป็น สิบ ยี่สิบ ที่เป็น heavy ซึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดใน Kaleido เนี่ยจะมีอยู่ สอง รุ่นก็คือ Egoist สิบ ยี่สิบ Heavy ยาว เจ็ด ฟุต กับคันนี้ Gunslinger สิบ ยี่สิบ Heavy เหมือนกันนะครับ ข้อดีข้อที่ สอง ของคันรุ่นนี้นะครับ โคนคันรุ่นนี้ค่อนข้างใหญ่เลย ถ้าเทียบกับ Egoist ที่เป็น สิบ ยี่สิบ เหมือนกันเนี่ย โคนคันนี้ใหญ่กว่าเท่าตัวนะครับ โคนใหญ่มันดียังไง โคนใหญ่ power lift ก็จะยิ่งเยอะนะครับ บวกกับความยาวของคันนี้มันยาวที่หกฟุตสิบเนี่ยทำให้เวลาเราไปตีชายฝั่ง เราเดินตีชายฝั่งหรือตีในเรือเนี่ยมันไม่เกะกะนะครับ ความยาวมันกำลังดีในการตีปลาชะโดนะ คันรุ่นนี้ต้องบอกคันรุ่นนี้เป็นคัน Evergreen รุ่นแรกที่ผมซื้อมาลองใช้เลย เมื่อก่อนผมใช้ประจำแทบทุกทริปเลย แต่หลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้หยิบมันไปใช้เท่าไหร่ เหตุผลอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในช่วงของข้อเสียนะครับ โอเคเรามาดูข้อดีข้อต่อไปกันดีกว่านะ ข้อดีข้อที่สี่นะครับ คันนี้ weight เหยื่อมันคือสี่เอ้ยมันคือ สิบถึงสี่สิบสอง กรัมนะครับ weight เหยื่อค่อนข้างกว้าง และนะลองสังเกตดีๆ weight เหยื่อ สิบจุดห้า ถึง สี่สิบสอง กรัมเนี่ย มันก็คือ weight เหยื่องานชะโดเขื่อนที่เราใช้อยู่ประจำถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นกบสับกบทรายกบและบิด buzzbait ปักเนี่ย ที่เราตีอยู่ประจำงานชะโดก็จะอยู่ประมาณเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบห้า กรัมทำให้คันรุ่นเนี้ยส่งเหยื่องานชะโดดีมากๆนะครับ ข้อดีข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ นานาบางท่านอาจจะชอบคันที่มันเป็นด้ามก๊อก อุ้ย คันที่มันเป็นด้ามก๊อกนะครับ บางท่านอาจจะชอบคันที่เป็นด้ามยาง คันรุ่นเนี้ย มันมีให้นาเลือกทั้งด้ามก๊อกและยางนะครับ ก็แล้วแต่น้าจะชอบเลย เราพูดถึงข้อดีกันไปแล้ว เรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียแรกของคันรุ่นนี้นะครับ blank มันยังไม่ใช่ Toray นะครับ ยังเป็น blank ของตัวเก่าอยู่ ซึ่งทำให้ความเหนียวเนี่ยอาจจะสู้ blank ตัวที่มันเป็น blank Toray ไม่ได้นะครับ แต่ที่ผมใช้มาผมก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับมันนะ งัดปลามาไม่รู้เท่าไหร่แล้วอะถ้าเราใช้คันให้ถูกกับงานนะครับ แล้วก็ไม่ฝืน action คันมันมากเนี่ย power และความเหนียวของคันนี้ผมว่าเหลือๆ ข้อเสียข้อต่อไปนะครับ เมื่อตะกี้ตอนที่ผมพูดข้อดีเนี่ย ผมติดอยู่ข้อนึงว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงข้อเสียของมันว่าทำไมผมไม่ค่อยได้เอาไปใช้นะครับ ข้อเสียนั้นก็คือ เพราะว่ามันเป็นคัน All Around เนี่ยแหละ คำว่าคัน All Around คือตกได้หมด แต่ มันจะไม่สุดสักทางนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมจะไปตีปลาจิบ ผมก็จะหยิบ Kaleido Egoist สิบ ยี่สิบ Heavy ไปนะครับ เพราะว่ามันตีได้คมกว่า และคันจะไม่เทอะทะนะครับ เพราะว่า Egoist คันค่อนข้างเรียวเล็กนะครับ ส่วนถ้าเกิดผมไปตีปลาคอก ผมก็จะหยิบอ่า Grand Cobra อาร์ เอส ไป เพราะว่า weight มันคือ สิบ สามสิบ weight มันใหญ่กว่า แล้วก็ power lift มันค่อนข้างเยอะกว่านะครับ เพราะส่วนใหญ่ปลาคอกมันจะอยู่ในป่า แล้วก็ตัวค่อนข้างใหญ่ Grand Cobra อาร์ เอส ก็จะทำได้ดีกว่า ถ้าผมจะไปตีปลาป่า ผมก็จะเอา Super Stallion จี ที สิบสอง สามสิบ ไป เพราะว่าเวลาเราตีปลาป่าส่วนใหญ่เราก็จะตี buzzbait นะครับ คัน Super Stallion จี ที ก็จะทำได้ดีกว่านะฮะ มันจะตีเหยื่อหนักๆได้ดีกว่า ส่วนคันเนี้ยถามว่าตีเหยื่อหนักๆได้ไหมได้ ผมก็ไปตีปลาป่ามา ผมเคยเอาไปตีปลาป่าประจำเลยเมื่อก่อน ใช้เหยื่อ buzzbait กบเนี่ยมันตีได้หมดเลย แต่ผมก็ว่า Super Stallion จี ที มันจะตรงงานกว่า และจะทำได้ดีกว่านิดนึงนะฮะ พูดง่ายๆก็คือผมจะใช้คันเฉพาะทางมากกว่านะครับ ก็คือใช้งานไหนผมก็จะเลือกคันที่มันเหมาะสมกับงานนั้นไป แต่ข้อเสียของการใช้วิธีเนี้ย คือน้าต้องพกคันลงไปอย่างน้อยๆก็ต้องสองหรือสามชุดอะมันก็จะเกะกะเวลาเราไปลงเรือลำเล็กนะครับ ถ้าลงเรือลำใหญ่ไม่มีปัญหาหรอก แต่เวลาเราไปเรือชาวบ้านที่เป็นเรือเราเล็กๆเนี่ยค่อนข้างเกะกะ แต่ถ้าน้าๆขี้เกียจจะพกไปหลายๆคันนะครับ Gunslinger คือคำตอบของน้าเลยนะครับ ข้อเสียข้อต่อไปเป็นข้อเสียที่ผมพูดบ่อยมากเวลาที่ผมทำรีวิวคัน Evergreen นะครับ อ่ะให้นานะลองทายดูว่ามันคืออะไรนะครับ อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกผมว่านานารู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นอะไร ข้อเสียนั้นก็คือ ไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นไหมเพราะว่ามันไม่ชัดนะ น้ำยาเคลือบนะครับ ตรงเนี้ย เป็นฟองอากาศ อย่างที่ผมบอกอะ่ะ ผมมีอยู่ไคเรโดเกือบสิบคันน่ะแม่งเป็นทุกคันเลย คันระดับเกือบ สองหมื่น หรือ สองหมื่น กว่า มันก็ควรจะทำน้ำยาได้ดีกว่านี้นะ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าน้าได้คัน Evergreen ไปแล้วคัน มีฟองอากาศ แสดงว่าน้าได้คัน Evergreen ของแท้นะครับ ข้อเสียข้อต่อไปนะครับ ก็น่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วแหละ คือคันนี้ข้อเสียมันไม่ค่อยได้เยอะมากอะไรหรอก เพราะว่าเป็นคันที่ผมโคตรเชียร์เลยอะข้อเสียข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมันไม่ผลิตแล้ว มัน discontinue ไปเรียบร้อย ความต้องการในตลาดมันยังมีอยู่เยอะนะครับ ทั้งในบ้านเราและในญี่ปุ่นนะครับ แต่มันไม่ผลิตแล้วก็ตามกฎ demand supply เลย ความต้องการเยอะ การผลิตน้อยนะครับ ราคาก็ขยับสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างหายากมากนะครับ ผมอ่ะก็พยายามหามาขายในราคาประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน นะครับ เชื่อไหมว่าบางคันอ่ะผมกำไรแค่หลักร้อยอ่ะ เพราะผมอยากให้นานาได้ลองใช้มันจริงๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นผมเอามาขายแล้วนะต้องการคัน All Around งานชะโดนะครับ อย่ารอช้ารีบจับจองไว้ได้เลยนะครับ คันนี้แม่งของดีจริงๆ โอเค แล้วก็มาถึงข้อสรุปกันแล้วว่าคันนี้มันมันเหมาะยังไงนะครับ คันนี้ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ คันนี้มันเหมาะกับเป็นคัน All Around นะครับ ไม่ว่านะจะเอาไปตีปลาจิบปลาป่าปลาคอกมันทำได้หมดนะครับ และทำได้ค่อนข้างดี ยกตัวอย่างเช่น Egoist ไปตีปลาจิบผมให้สิบคะแนนนะครับ คันนี้ได้เก้าเห็นไหมมันต่างกันอยู่นิดเดียวเองอะแต่มันสามารถทำได้ทุกงานภายในคันเดียวอะข้อมูลที่ผมเล่ามาเนี่ยก็เป็นข้อมูลจากประสบการณ์ที่ผมใช้งานมันจริงนะครับ มันเป็นหนึ่งในคันที่ผมรักเลยเคียงคู่กับ Egoist เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลมันผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปหน้าเนี่ยผมจะทำรีวิวคันไหน เอ๊ะผมจะไม่ผิดนี่ ผมสัญญาว่าผมจะทำรีวิว Grand Cobra อาร์ เอส สามสิบ ไว้นี่นาดันมาทำ Gunslinger ไว้ก่อนงั้นก็ Grand Cobra เอาเป็นคันหน้าแล้วกันนะ งั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ